ย่างออกมาล่ะ สดชื่นป่ะป่ะนี่ไปเที่ยวกันจ้า ไปเดินไปเดินวันนี้ไปเดินเอ้าคือว่าสิบ่มีแดดคือมีแดดล่ะ ป่ะไปเที่ยวกัน บ๊ายบายหน่อย มาดามนก มาดามยายโดก
ยังเลย
ยังเป็นมาดามบ่ เออสวยแล้วล่ะ
จัดผมก่อน
ใส่แว่นใส่แว่นอย่างกับไม่ขึ้น <laughs> ออกจากห้องเตรียมบัตรให้เรียบร้อย
หมดแล้ว
เออ เข้าห้องบ่ได้ได้มาฮอด <laughs>
ให้เด็กเรียบร้อย
มาดาม มาดามใส่แว่นใส่ใส่แว่นคือเด่นอืม
ดามไหมอุ้ยมาดามปลอมตอนนี้เป็นมาดาม
มาดามปลอมมาสั่น
ตอนนี้เป็นมาดามปลอมนะฮะปลอมตัว
มาดามปลอมตัว
ตัว ปลอมตัวอยู่
อ่า เดี๋ยวก็เป็นมาดามจริงหรอก <laughs> วันนี้เขาสิไป ไปไอ้อย่างน่า ไปไอ้เดินลอดถ้ำเดินลอดถ้ำ อ่ามีแม่น้ำอ่าทางข้าง
อืม
อืมเคยไปแล้วไปกับอ่า
เกียร์น้ำมาขึ้นไปหมดใช่ไหม
ไปกับเฮนริกเอาคนไปเบิดแล้วเนาะ
นะ
เดี๋ยวมานำบ่
น้ำมันหมดอ่ะ ก็เลยไม่ได้เอา
เอา
ซื้อกินไม่ก็ได้ดอก
ไปเลย ไปเลย
ซื้อกินไม่ก็ได้แค่ขวด
Los geht geht los <laughs> Wir fahren เออ wir อย่าลืมว่า wir wir คือพวกเรา
เบียร์เบียร์พวกเรา
wir
เบียร์ฟาเรน
fahren nach
ฟาเรนนา
nach หมายถึง
ไปที่
ไปที่นั่นที่นี่ใช่ ไปไปไซไปไซกับต่อทางข้าง
ไปที่บายัน
เอาต่อทางหลัง
Wir fahren nie nach Bayern, wir sind in Bayern.
เอา Wir sind in Bayern nicht nach Bayern
นะ
Wir sind in Bayern พวกเราอยู่ในเอ่อบายันแล้วแต่เราจะไปไหนนั่นจังไปต่อทางหลัง เข้าใจไหม
ยา
เข้าใจยัง
ยา
อย่า พูดดังๆหน่อยเขาบ่ได้ยินเด้คนเยอะมันอ่ะ
ยา
เออ ต้องไอ้เข้มแข็งอืม
ยา ยา
ย่ำบอกต้องเข้มแข็งก็สั่นเพิ่นบ่เข้าใจ
ยา Genau, genau,
แค่นั้น <laughs>
genau.
เบิ่งอากาศไปนำ ดูอากาศไปด้วยแสละแดดแดดออกอยู่เด้เพิ่นคือว่าแดดบ่ออกมื้อนี้ก็เลยบ่ขึ้นเขา โอ้ดูสิห้ามซุฟีฮอยส์ดาเฟือคามีน
Ja, das was nach Deutschland bringen. Die heizen hier noch mehr mit Kamin als hier.
แต่ว่า แต่ว่าข้างบนมันเป็นหมอกมันเดี๋ยวส่องลงมาบ่เห็น
ลูกขยายสี
โอ้ schön ist Kirche war du Kirche มีคนไปอันเล่นหิมะไปเบิ่งกันน่ะซูมดูสิ มียังมีคนยัง เอ้าอันเอาซูมแล้วมันดินดินเนาะ ไปเดินทางค่ะวันนี้ไป สูดอากาศบริสุทธิ์เที่ยวธรรมชาติกันจ้า
Da Blitzer.
What is open?
Der Blitzer.
Go Blitzer.
Ja, da, ein Foto.
Also hier Blitzer, hier Blitzer.
Ja.
<laughs> เราก็ถ่ายเอากล้องเหมือนกัน ดาวโอมดอกอย่าเปิดเพลงนะ
Ja, da bin ich Ski gefahren. Waren wir. Wo ich mit Katrin hier war und Henrik.
เออ ชื่น โอ้คุณน่ะ แดดออกด้วยล่ะนั่นดอกเห็นบ่เขาเจ้าไปเล่นสกีน่ะ
ฮะ
กำลังขี้พูนพูนเห็นบ่น่ะ
เห็น
น่ะคนหลายๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูก่อน โอ้ยซูมบ่ได้
อ๋อ ภูเขา
โอ้อากาศสดชื่น เปิดหน้าต่างได้มื้อเช้านี่ เปิดหน้าต่างอากาศสดชื่นมาก สวยงาม แดดออกอยู่เด้ล่ะไผว่าแดดบ่ออกดูดู hat gesagt äh, kein Sonne heute. Ist doch da, ne?
Nur Mann, der ist für jeden Berg das anmerkt. Das ist für, wo wir waren im Ort. Da haben wir gesagt, wenig Sonne heute, oder? Also,
Ach so, wo wir,
und wenn da mal zehn Minuten Sonne scheint, wird nicht im Wetterbericht stehen. Jetzt sehen die nie, ja.
wo Hotel ist. Mhm.
Wenn du jetzt hier eine neue aufmachst, dann ist wieder was anderes.
Ach so, dann, ja, wir sind bei anderem Ort. Okay. มีแดดอยู่ แต่ว่าหม้องเราอยู่อั่นบ่มีแดดว่าซั่นโอ้ย
Gipfelkreuz da oben, kannst du sehen.
What is that?
Ein Gipfelkreuz.
Kreuz?
Ein Gipfel, da oben ist ein Kreuz drauf. Ja, jetzt siehst du, ja.
Ah, ganz oben, ich sehe ja.
Das ist immer ein Gipfelkreuz, nennt man das.
Aber im äh, Kamera kann, kann ich sehen.
Hier, siehst du, hier ist der Skihang auch. Autoparken.
เข้าอุโมงค์กัน โอ้ยเนาะ หน้าหนาว ล้างจังได้ก็บ่ล้างแล้วล้างอีกก็บ่สะอาดดอกรถนี่ มันก็กระเด็นใส่คือเก่า ชื่นโอ้ ดอกดูดีๆนะข้างบนมันมีนั่นด้วย โอ้ยบ่เห็นดอก
Nock guckt nach unten. Die schläft schon wieder.
ไอ้นั่นไหม ข้างบนพูนข้างบนพุ่น
Nock,
อ่าเพิ่นเพิ่น
die schläft schon wieder.
เจ๊
เพิ่นขึ้นไปอันเสียบ
เจ๊ เจ๊จะเจ๊
ไม้กางเขน
เจ๊
นี่หยังอยู่นี่
ว่าแต่ดูคนอยู่ข้างหลัง
ดู ดู
ดูคนอยู่ข้างหลังมัน
นกดูนก Sie, sie,
ใส่ เสื้อหนา
sie hat gesagt, wir rufen immer,
มาใส่เสื้อหนาสิเป็นลม
dass sie das gucken soll, das gucken soll. Und deswegen ist sie schwindelig. <laughs>
เป็นลมแต่เชื่อหนา อื่นเพิ่นก็ออกกันละโรงพยาบาลน่ะแต่ว่าก็อดแต่แต่เพิ่นไปซื้อของกิน
เพิ่นมาเล่นหิมะเด่น นี่แล้ว
Vierzehn.
ถ้าเฮามาฝึกเฮาต้องมาฝึกกันหม้องต่ำๆจั่งซี้แหม
อืมฝึกมันก็ต้อง มันสูงผู้ประจำมัน
อ่ะเลี้ยวไปตามถนน ถนนคดโค้งคดงอ โอ้ย มือกล่องสิเป็นวิน ถนนทั้งภูเขาเนาะก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เห็นไหมน่ะ เขาเอา เขาเอาเหมือนไอ้เขาเอิ้นอิหยังอั่น ไอ้ไอ้ที่เป็นเหมือนดางแหน่ะ เห็นบ่เขาเอาคุ้มไว้นั่นไว้น่ะดอก เขาคุ้มก้อนหินไว้น่ะ
อ่ะ
บ่ให้มันได้ตกลงมา ใส่รถ
Guck, hier ist Netze gespannt, wegen Steinschlag.
ย่าย่า
เวียนหัวเจอย่าเพิ่งเล่นไหลโอ้ย
เล่นอะไร อ๋อ
นั่นนั่น ผมขอยืดจริงๆ
โอ้ยถนนทั้งภูเขาเป็นจั่งซี้ล่ะเลี้ยวไปเลี้ยวมา วิบ วืบโอ้ย เอา Feuerwehrwagen
Kannst du Arm schicken, äh, äh, Arm schicken.
โอ้ Feuerwehr ตรงนี้
Krankenwagen.
Krankenwagen รถพยาบาล โอ้ย เพิ่นเอาอัน คือดางแหนี่ล่ะบ้านเฮาเอิ้นอิหยังดอก คุ้มไว้หม้องก้อนหินไว้บ่ให้มันนั่นกันมันตก กันหินร่วง
Parken?
พักแค่เอิงบ่
Na hier.
คำมันนะ
Ja,
โอ เค
er ihr eine Antwort gibt, äh,
ผ่อนพักค่ะพักแป๊บหนึ่ง
dann kann er aussteigen, gucken und ich kann abhauen dann.
ลงถ่ายรูป ค่ะลงถ่าย รูปแป๊บหนึ่ง โอเคปะ <laughs> เอามาเบิ่งชมวิว ชมบรรยากาศหน่อย คุณให้คุณเบิ่งนะสวยๆ
ข้างบน
เออเห็นบ่น่ะเพิ่นเอาอัน เอาอัน เขาเอิ้นอิหยังบ้านเฮานะ
ตะข่าย
ตาข่ายเออเอาตาข่ายอันคลุมไว้บ่ให้หินมันตกลงน่ะ อ่าอากาศบริสุทธิ์จังเลย <laughs> ไปค่ะไปเล่นหิมะกัน เวลาพักผ่อนก็พักเยอะๆ จะได้มีแรงทำงาน
ข้างล่าง